มื้อนี้ก็ได้ปลาบาซ่าค่ะพี่น้อง ซื้อมาแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตเด้อจ้ะ แช่แข็งค่ะพี่น้อง เมืองไทยก็สิมีอยู่ดอกจ้ะ ไปเบิ่งอยู่ห้างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปลาครึ่งกิโลค่ะพี่น้อง หั่นไปเลยจ้ะ ใส่ไปค่ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ รสดี 1 ช้อนชาค่ะ ผงฟู 1 ช้อนชา น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทย 1 ช้อนชา แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมตามชอบเลยจ้ะ ข้อยก็ใส่พอดีค่ะพี่น้อง หอมซอยค่ะ ใส่ไปค่ะ เฮาก็สิมาตักออกใส่ถ้วยค่ะ ตักออกเด้อพี่น้องเด้อ พอตักออกจากเครื่องปั่นแล้วค่ะพี่น้อง เฮาจะไปแช่ตู้เย็นไว้ 40 นาทีค่ะพี่น้อง ตอนนึ่งนี่ค่ะ ทาน้ำมันนำข้างเลยจ้ะ แล้วก็ทาน้ำมันก้นอันกะละมังนี่ค่ะพี่น้อง บ่ให้มันติดค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะพี่น้อง นึ่งไฟอ่อนๆเด้อจ้ะ ลูกชิ้นเฮาจั่งสิบ่แตก นึ่งไฟอ่อนๆ ค่อยนึ่งไปจ้ะพี่น้องจ้า นึ่งไป 45 นาทีก็สุกแล้วค่ะ เฮาก็เอาฟอยล์นี่ปิดหน้ามันไว้เด้อค่ะพี่น้อง ตอนเฮานึ่งค่ะ บ่ให้อายน้ำมันตกลงค่ะพี่น้อง นี่ พอเจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ผู้ใดมักสูตรนี่